สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องปลาพาออกตามหา ตามล่าหาเห็ดแห้งจ้ะ มันแห้งมันแรงมาสองสามอาทิตย์เข้าไปแล้วจ้านี่ อาทิตย์ที่สามเด้อพี่น้อง ตอนเนี้ยขับรถผ่านนั่น ส่งสาวไหลสาวน้าน้ำหยาน้ำข้าวโพดนี่ ไหม้หมดแล้วจ้ะนี่ เบิดบ่มีหยังเหลือแล้วค่ะ แห้งคักแห้งแน่พี่น้องเอ้ย ปานอีสานแล้งพุ่นละ หยิบถือก็เอาเด้อพี่น้องบ่หยังปล่อยไว้ก็ แห้งถิ่มซื่อๆ ขายาวเติบอยู่ เบิ่งความแห้งไปพี่น้อง แม่ห้อยคนเหยียบบ่จนเขาเปลี่ยนสีอะจิตเบิ่งเนาะ โอ้ห้อยคนเหยียบมันปุยเลย มันก็อยู่ใต้มอดเนาะ มอดตั้งเตียนเทินเหลืองเออเฮออยู่คือประเทศอื่นนะพี่น้อง อยู่ใต้มอดยางก้มเบิ่งด้านนี่เด้เดี๋ยวนี้ บ่สามารถที่ได้เห็นไกลๆได้เด้อจ้ะ อยู่ใต้หญ้าแหม่เนี่ยว่านี่แหม่ ทำทำไมอยู่เมืองไทยก็สิว่าไปหาเห็ดเพาะพุ่นละ นี่พี่น้อง ที่ให้ก็เอาบ่งามก็เอาหยิบบ่ถือกหยิบถือกเอาโลด นึกว่าใบใหม่ มองเบิ่งแล้วนึกว่าใบไม้แห้งพี่น้อง ที่แท้คือเห็ดมันปูแห้ง <laughs> ถ้าเอาไปแช่น้ำนะพี่น้อง เอาไปตำป่นตำแจ่วนี่ล่ะ <laughs> อาภัพอับเฉาไปนี่เนาะเดนมาร์ก ทางบ้านข่อยทางบ้านผู้อื่นเป็นจั่งไดเนาะจ้า โอ้ยแห้งแห้งเลยเด้เนี่ยพี่น้องบ่ต้องไปใส่เตาอบเลยเด้จ้ะ เห็นบ่ <laughs> แจ็คแมน ได้ใจคักซะ นี่มีหยังนี่ เห็ดอะไร เห็ดพิษบ่เฮ้ยแรงกระดอกก็ยังขึ้นเนาะเจ้าก็ได้ เห็ดพิษจะเห็ดพิษเห็ดเบียร์ เฮ้ย แรงกระดอกก็ยังหมุนขึ้นมาได้ อืม มองละดอกสองดอกพี่น้อง โดนโดนเห็นเทือหนึ่ง นะต้องไปพอ ท่ากอดไว้อีกนะฮะ ญาติเขากินเนาะ ญาติท่าเบิ่งความแห้งแล้งต่อพี่น้องเอ้ยจักสิไป จังไดมาจังไดแห้งแบบนี้เลยพี่น้องเวลาเขาย่างนี่ แห้งดังแควกแควกเลยจ้ะ แนวว่านี่พยายามขึ้นจ้ะ พยายามขึ้นนี่ก็เห็ดโตนึงอะจ้ะแต่ว่ากินบ่ได้อันนี้ ก็อีกเห็ดสไตล์หนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ยดูเพิ่นแห้งพี่น้องเอ้ยแห้งยืนแห้งแห้งค่ะแห้งแน่บ้างนี่ แห้ง <laughs> แห้งหายเด้ดู ว้าว เห็ดหยังก็แห้งพี่น้องเอ้ย แห้งคักเด้ ไปต่อจักหน้อยหนึ่งสิกลับบ้านละโอ้ยแห้งยางแห้งเลิก บ่เห็นมีอย่างจักดอกพี่น้องค่ะ ด้วยความแห้งแล้งเนาะ มีแต่สิกลับเท่าละจ้ะ ไปหารถละล่ะ ตะลิโตนหาย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ว่างเปล่าเดียวดายจักทุ่มจักยามแล้วบุนี่ ดีแต่ว่ามัน แดดเนาะแค่แค่พายางสมปลานี่แหละพี่น้อง ได้เห็ดหมองละดอกสองดอกโอ้ย นี่ถนนใหญ่จ้ะ คุณจอดรถไว้พุ่น เดี๋ยวสิยางลัดไปหารถ หาที่อะไรอีกแค่ดอกหนึ่งโอ้เพิ่งได้พี่น้องสองชั่วโมงผลงานได้เท่านี้ละ ก็ได้ตำแจวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตะลุโตนเห็ดแห้ง เห็ดธรรมชาติตากแห้งให้แล้ว กลับบ้านแล้วพี่น้องบ่ไหว บ่ไหวจ้ะ ค่ำแล้วเมื่อพี่น้องจะไปเห็ดหยังขับรถมาจอดเบิ้ง เห็ดหยังโอ้นี่ ไอ้เหี้ย ไอ้เห็ดอะไร เห็ดอะไรนะ นะพี่น้องมีสองดอก นี่จะว่าบ้านเพิ่นเอิ้นเห็ดปลวกบ่ นั่นทางประเทศอื่นก็เจ้าเอิ้นเห็ดปลวกมันบ่จ้ะ นะเห็นบ่ ใหญ่ใหญ่พี่น้อง อืมบ่เคยเห็นเลยจ้ะเห็ดตัวนี้บ่เคยเห็น เออ ขาแน่นๆนี่บ่แม่นเห็ดเขากงเขากี้เด้อค่ะ เพราะเขาบ่มีเบ้า อ้าดู อืมกลิ่นก็หอมดีเด้อพี่น้อง แต่บ่เคยเห็นจ้ะ งามแหมดู บ่เป็นตาเบื่อดอกแต่ว่า สีเขาบ่สามารถที่ดูรู้ได้ว่าเขาเป็นเห็ดประเภทใด เพราะว่าเขาแห้งแล้งนะคะ จะว่าเห็ดอีหยังบ่รู้จักดอก นะ เฮีย มีอีกบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยแต่ละป่าแห้งแล้งเหือดหาย อืมจักเห็ดหยังนี่สงสัยแต่เห็ดสองโตนี่แหละจ้ะ อืม แปลกๆมากเลย สวยงามจ้ะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง โอ้ย <laughs> แห้งคีนคีนนี่นึกว่าใบไม้แห้งนี่นะพี่น้อง นี่เห็นบ่ น้ำข้างทางนี่จ้ะเห็นดอกน้อยๆนี่ๆกำลังอยากขึ้นอยู่เด้จ้ะ อืม เพิ่นก็สิอยากขึ้นอยู่ ฉันอยากขึ้นอยู่ แยกบ่ออกเด้อพี่น้องว่าอันใดใบไม้อันใดเห็ด เห็ดก็แห้งใบไม้ก็แห้ง โอ้ เว้ย <laughs> นายนายนาย แห้งคักแห้งแน่ อดแน่เลยปีนี้พี่น้องอ้าย่างมาแตะไกลพี่น้องนึกว่าสิบ่มี บางนี้ก็มาอีกป่าหนึ่งใกล้ๆบ้านนะพี่น้อง จอดรถไว้บักไกลย่างมา โอ้โห มองนี่ก็แห้งคือกันจ้ะ เออบ่มีหมองฝนตกเลย อืมอย่างง่ายไปอยู่สวีเดนแด่ ไม่เห็ดหลายคักหลายแน่นะพี่น้องเขาเจ้า ทั้งสวีเดนทั้งนอร์เวย์เนี่ย อ้า ขาฉีกมาแล้วโอ้ยเนาะ ดอกงามพี่น้อง เพิ่นอยู่ใต้หญ้าได้อจ้ะน่ะเห็นบ่ คุบบักแห้งแล้วหั่น อ่าฮะ ย่างไกลเห็นมันได้เก็บแน่ก็ใครคุมอยู่หรอก ถนนมีแต่เพิ่นบ่ให้เอารถเข้ามาเพิ่นให้เพื่อคนย่าง นี่อีกไหมคะ เห็ดนี่ได้คุ้มค้ำเอา พี่น้อง เพิ่นแห้งแล้วมันก็สีเดียวกันกับใบไม้จ้ะ มันได้แมงใบไม้ไหมนี่ไหมเห็นไหม มันก็คือใบไม้นะ โอ้ย ค่ำแล้วเด้พี่น้องทุ่มกว่าแล้วเด้อจ้ะ แต่ป้าก็บ่ย้านดอกมันแกล้งมันนั่น มันอันนั้นแหมมันแดดแหม ที่ย้านนะบ่ย้านดอกแต่เมื่อยจ้ะต้องการยาแล้ว ต้องการอาหารเย็นแล้ว งามแม่พี่น้องขายาวยาวเบิ่งนี่ นะ แห้งแล้วยืนตายยืนแห้งอยู่นี่โอ้สบายเลยข่อยบ่ต้องไปตากยาก <laughs> นี่สบายไหมอ่ะเบิ่งนะพี่น้องงาม ซ้ำกันกับใบไม้อีหลีนึกว่ามันเมนใบไม้ เดี๋ยวมันเหยียบไปละ เดี๋ยวนี้นะพี่น้องฝรั่งก็ออกหาเก็บเห็ดกินเป็นเป็นเด้ เฮ้ย ว่าง ว่างสองสามปีขึ้นหลังนะฝรั่งบ่เก็บเด้พี่น้อง เก็บเพิ่นก็บ่เจ็บหลายจ้ะแต่สังเกตว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเริ่มเจ็บ เริ่มเก็บเห็ดกินละ อาจสิเรียนรู้หลายขึ้น สนุกหลายขึ้น แล้วก็ไอ้โควิด ออกไปนอกประเทศบ่ได้ก็เลยพากันหากิจกรรมเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สนุกเด้อค่ะพี่น้องเก็บเห็ดนะ ไปซื้อในห้าง แพงบ่ซานเดี๋ยวพี่น้องว่ามันถึกๆเด้ เคลียร์ให้ให้พร้อม โอ้โห เฮ้ยดอกงาม นี่ ดอกจ้อยๆขาจ้อยๆ สีเดียวกันกับใบไม้แห้งเลยต้องเล็งดีๆ ตาก็บ่ดีเพราะตา เปลี่ยนเป็นถุงกระดาษแล้วจ้ะ ถุงพลาสติกขาดง่ายไหม ถืองั้นก็ขาด ประเทศสวีเดนพี่น้องเพิ่นเก็บในเลี้ยงเออเฮ้อนี่เพิ่น บัดนี้มนยาแคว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 อยู่ เปิดได้น้ำยาไหม อยู่ใต้มอดเพิ่นว่ะ ลืมกล้อง <laughs> ลืมกล้องลืมกล้อง คลิปนี้ยาวแล้วพี่น้องเอาไหม คลิปไหม ใส่ถุงกระดาษครับพี่น้อง